สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป.6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้ม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากด้วยครูอุ้มบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่เลยเรื่องนี้ลูกมารยาทการฟัง มารยาทการฟังเราทุกคนเนี่ยในชีวิตประจำวันเราต้องเป็นทางผู้พูดและผู้ฟังในเมื่อเป็นผู้พูดนะในเมื่อมีผู้พูดนะลูกก็ต้องมีผู้ฟังในเมื่อมีผู้ฟังก็ต้องมีผู้พูดดังนั้นไม่ว่าหนูจะรับบทอยู่ในฐานะไหนเป็นผู้พูดหรือว่าเป็นผู้ฟังเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีมารยาททั้งสิ้นวันนี้เราจะมาเรียนการฟังกันว่าการฟังที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีมารยาทอย่างไรโอเคไหมโอเคเนาะมาลุยเด็กป.6 ลูกมารยาทการฟังก่อนอื่นมารยาทคืออะไรได้ยินมากได้ยินบ่อยมากในชีวิตประจำวันเธอมีมารยาทหน่อยสิมารยาทคืออะไรลูกมารยาทก็คือกิริยา พฤติกรรมที่เรียบร้อยสุภาพถูกกาลเทศะดังนั้นนี่ก็คือเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงหรือผู้ชายที่นั่งในห้องเรียนแล้วก็คำเสียงดังเนี่ยครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชาเนี่ยก็จะบอกว่าเธอไม่มีมารยาทเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่เรียบร้อยไงเข้าใจไหมกิริยาพฤติกรรมที่เรียบร้อยสุภาพถูกกาลเทศะเนี่ยเรียกว่ามีมารยาทถ้ามันแตกต่างออกไปจากนี้ก็คือไม่มีมารยาทหรือว่ามีมารยาทน้อยนั่นเองโอเคไหมโอเคเนาะเรารู้จักคำว่ามารยาทแล้วคราวนี้เรามาลุยต่อเลยว่ามารยาทของการฟังหรือว่ากิริยาที่สุภาพเรียบร้อยของการฟังเนี่ยมันเป็นอย่างไรลูกการฟังนะลูกนะเดี๋ยวก่อนอื่นการฟังมันมีจุดมุ่งหมายของการฟังดังนี้ลูก 1. ฟังเพื่อความรู้ 2. ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน 3. ฟังเพื่อให้ได้คติจรรโลงใจอันนี้ต่างกันมารยาทที่ใช้ก็ต่างกันสมมุติว่าหนูฟังเพื่อความรู้ฟังคุณครูเนี่ยมารยาทที่จะต้องปฏิบัติต่อคุณครูเนี่ยก็จะอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าหนูไปฟังเพื่อความเพลิดเพลินเช่นไปฟังดนตรีนะไปฟังดนตรีหนูจะเป็นจะต้องแบบ นั่งนิ่งเงียบนะนั่งนิ่งเงียบไหมเพื่อให้นักร้องร้องแล้วเราก็ต้องตั้งใจฟังอย่างนี้ไหมไม่ใช่นะลูกนะถ้าฟังเพื่อความเพลิดเพลินเราสามารถออกรสออกชาติได้ตะโกนได้โห่ร้องได้ เข้าใจไหม ถ้าเราไม่โห่ร้องสิถือว่าไม่มีมารยาทเพราะว่า <laughs> อะไรไปถึงคอนเสิร์ตมันจะต้องแบบเต้นเดวๆสนุกสนาน มารยาทขึ้นอยู่กับว่าจุดมุ่งหมายของการฟังฟังเพื่ออะไรลูกถ้าฟังเพื่อความรู้ฟังคุณครูมารยาทอีกแบบหนึ่งถ้าฟังคอนเสิร์ตฟังเพื่อความเพลิดเพลินมารยาทอีกแบบหนึ่งโอเคไหมและสุดท้ายฟังเพื่อให้ได้คติจรรโลงใจฟังใครเขาเล่าเรื่อง ฟังคนเขาเล่านิทานฟังเขาอภิปรายวิชาการแล้วเราได้คติมาเราได้สิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจมาไปเข้าอบรมธรรมะแล้วเราได้คติในการใช้ชีวิตได้ข้อคิดจะลงใจมาอันเนี้ยก็ต้องมีมารยาทอีกรูปแบบหนึ่งถูกไหมมารยาทก็จะเข้มข้นเลยปกติหนูแต่งตัวไปเรียนเนี่ยแต่งตัวไปเรียนเนี่ยหนูก็ใส่ยูนิฟอร์มชุดนักเรียนไปถูกไหมแต่ถ้าแต่งตัวไปวัดสมมุติจะไปอบรมธรรมะอย่างเงี้ยหนูก็จะต้องมีเครื่องแบบที่อาจจะเป็นเสื้อขาวกางเกงขาวถูกไหมไม่แต่งหน้าไม่ทาปากไม่ใช้เครื่องมือสื่อสารอันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทถูกไหม เราจะไปฟังอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องศึกษาให้ดีว่าสิ่งที่เราจะไปฟังเนี่ย เขายึดถืออะไรที่มันเป็นขนบประเพณีอันดีงามของเขาและเราก็ปฏิบัติตามนั้นก็จะเรียกได้ว่าเราเป็นผู้ที่มีมารยาทโอเคปะโอเคเนาะไม่ยากผ่าน <laughs> อ้าวคราวนี้มารยาทการฟังทั่วๆไปเราจะต้องมีการฟังอย่างไรถึงจะเรียกว่ามีมารยาทหนึ่งต้องมีความกระตือรือร้นอ๋อผู้ฟังมาแล้วเราจะต้องฉายแววตาของเราแล้วก็แสดงท่าทางว่าเฮ้ยพูดมาสิฉันนะพร้อมฟังแล้วอยากฟังเธอเต็มที่อยากฟังเธอเต็มแก่แล้วเนี่ยคือแสดงความกระตือรือร้นออกมาลูกถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะอันนี้หนึ่งนะสองการฟังต้องมีสมาธิไม่ใช่ฟังไปคุยกับเพื่อนไปนะเราชื่อสมพรเนาะหยอกกับสมพงษ์ทีหยอกกับสมศรีทีผู้ฟังที่ยืนอยู่ด้านบนเนี่ยพอเวลาด้านล่างเคลื่อนไหวยุกยิกยุกยิกไปมาเนี่ยเขาเสียสมาธินะลูกนะถ้าเราไม่มีสมาธิผู้พูดอาจจะเขวได้ดังนั้นถ้าเราไปฟังเราต้องมีสมาธิลูกอันนี้ข้อ2ข้อ3การฟังต้องไม่มีอคติ เวลาอันนี้สำคัญมากเวลาเราไปฟังเราจะต้องเป็นน้ำครึ่งแก้วน้ำครึ่งแก้วลดลงมานิดนึงอย่าเป็นเต็มแก้วเป็นน้ำครึ่งแก้วคือพร้อมที่จะใส่ของใหม่ลงไปถ้าเรามีอคติเนี่ยฉันหัวสมองแล้วเนี่ยมันจะไม่เปิดรับแล้วไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เราจะไม่เปิดรับเลยอะไรก็ตามที่มาจากคนเนี้ยฉันไม่ชอบคนเนี้ยฉันจะไม่ฟังอันนี้ถือว่ามีอคติดังนั้นเวลาเราจะฟังเราต้องปราศจากอคตินะลูกนะโอเคไหมโอเคเนาะอันนี้3ข้อผ่าน ต่อไปข้อที่4รักษากฎระเบียบต่างๆของสถานที่ที่เข้าไปฟังที่ที่เราไปฟังเนี่ยที่ไหนโรงเรียนหอประชุมวัด รักษากฎระเบียบของที่นั่นไม่ส่งเสียงดังไม่หยอกล้อคุยกันไม่ทำท่าดีใจตื่นเต้นอะไรอุ้ยแกว่าสวยมาก <laughs> แล้วก็ดิ้นหมุน3ทีอันนี้ไม่ได้เราจะต้องสำรวมรักษากฎระเบียบของสถานที่ที่เราเข้าไปฟังนะลูกนะโอเคอันนี้เนาะต่อไปฟังด้วยความอดทนเป็นผู้ฟังก็ต้องมีความอดทนบางทีผู้พูดก็ไม่ใช่ผู้พูดที่พูดดีทุกคนอันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะมีคนที่พูดดีแล้วก็มีคนที่พูดไม่ดีแต่ถ้าเราเป็นผู้มีมารยาทเนี่ยเขาพูดเนี่ยเดี๋ยวก็เขาจะจบแล้วเราก็จะต้องอดทนฟังลูกอดทนฟังให้จบแสดงว่าเราแสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยฟังเธออยู่นะเธอพูดมาสิเราตั้งใจฟังเอาใจช่วยนะพูดให้ตลอดรอดฝั่งนะจ๊ะ <laughs> อย่างนี้เนาะอันนี้คือฟังด้วยความอดทนลูกและสุดท้ายให้เกียรติแก่ผู้พูดการให้เกียรติแก่ผู้พูดง่ายๆเลยก็คือเมื่อผู้พูดพูดจบก็ ปรบมือนี่คือการปรบมือหรือว่ายืนให้เกียรติถ้าในนั้นเนี่ยเขากำหนดมารยาทว่าการยืนเป็นการให้เกียรติแก่ผู้พูดก็อาจจะยืนแล้วก็ ปรบมือถ้าเขาไม่ยืนกันหนูก็ไม่ต้องยืนนะลูกนะ <laughs> ถ้าเขาไม่ยืนกันหนูก็ไม่ต้องยืนดูแล้วกันว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยเขายึดถือขนบประเพณีอะไรอยู่แล้วก็ทำตามนั้นยึดคตินี้ก็ได้เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามโอเคไหมโอเคเนาะครบถ้วนและมารยาทการฟังครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกๆคนจะเป็นผู้ฟังที่ดีโอเคเนาะโอเคครั้งนี้สอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย